พอทำธุรกิจไก่ชนก็อยากจะมีฟาร์มทุกคนอยากจะมีพ่อแม่พันธุ์ของตัวเอง อีกคนนึงมุ่งมั่นอยู่ที่สายโกเซมฟาร์มเข้ามาเอาแม่พันธุ์แล้วก็มาขอพ่อพันธุ์ขอแบ่งพ่อพันธุ์ไป ทุกวันนี้ก็มีฟาร์มเป็นของตัวเอง
อืม
มันก็จะแตกต่างกัน
พอจะบอกชื่อไงฮะ
ได้ก็คือ คนที่ประสบความสำเร็จก็คือเอเพชรสุดซอย
ครับผม
นะครับ
เอเพชรสุดซอย
คนที่ไม่ประสบความสำเร็จแต่เขาก็ยังขายได้อยู่นะตอนหลังเขาก็มาซื้อเอาไปทำแต่ว่าความเชื่อมั่น แล้วเขาก็ไม่กล้ามาหาผมด้วยเขาก็ไปแอบซื้อกับพวกเบนซ์พวกอะไรเงี้ย
<laughs> ครับ
ซึ่งผมไม่เคยว่าเขาเลยนะเขาคิดไปเองอ่ะ
อืม ครับ
อีกคนนึงก็ชื่อ เอ็กกับจิมมี่
ครับผม <laughs> ครับ
แล้วก็จิมมี่ก็เคยโทรมาคุยกับผม เดี๋ยวผมจะทำ ฟาร์มใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมจะเรียกเอ็กกับจิมมี่เข้ามาช่วย
อืม
มาให้โอกาสว่าจิมมี่กับเอ็กอยากจะทำอะไรยังไงเดี๋ยวเราจะคอยแนะนำให้ เราจะเสริมให้เราจะรับประกันให้อะไรอย่างเงี้ย
ครับอืมโอ้โห
ก็จะดูก็ คือผมสนับสนุนแค่ คนทำไข่เนี่ยผมสนับสนุนจริงๆจังๆไปแค่2คนนะจริงๆแล้วอ่ะ เอ็กมันก็น่าจะประสบความสำเร็จเลยแหละ2คนนี้เริ่มต้นมาพร้อมกันเอ็กไปไวพอด้วยตอนนั้นอ่ะไอเอเนี่ยไปช้าฝ่า
คือวันนี้มันเห็นชัดเจนก็เลยเรามาพูดได้
แต่วันเนี้ย ถูกผมมาพูดได้แล้วเป็นเรื่องจริงผมถึงบอกว่าเดี๋ยวผมจะเอาเอ็กจิมมี่แล้วก็ไอเอมา
อืม
เดี๋ยวผมจะมานั่งคุย ฟาร์มแรงบันดาลใจ ให้คนที่ทำสายพันธุ์โกเซมฟาร์มเนี่ยเขาเริ่มต้นจากอะไรเขาเริ่มต้นจาก เงินหลักพันมาทุกวันนี้เขาได้จับเงินหลักล้านแล้ว
เราไม่ได้เอามาเปรียบเทียบนะครับคุณผู้ชมเราเอามาเพื่อแบบมาคุยแชร์ประสบการณ์
ถูกแล้วเราผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าพอเอ็กทำไปทำมาแล้วเอ็กขายไม่ได้เอ็กกับจิมมี่ทำไมถึงแตกกันแล้วขายไม่ได้
ครับผม
ทำไมเอยังขายได้อยู่ก็อยากจะรู้เหมือนกัน
<laughs> เออเนาะ
เข้าใจปะเข้าใจปะเพราะเราก็ไม่รู้ว่า
เราจะได้เห็นแนวคิดเขาด้วย
ผมก็อยากจะรู้ว่าคนซื้อเนี่ยเขาคิดยังไง
อืม
เขาต้องการสายพันธุ์โกเซมฟาร์มแท้ๆใช่ไหมหรือว่าเขาต้องการสายพันธุ์ผสมของโกเซมฟาร์มแล้วก็เอาสายอื่นมาผสม เขาอยากได้ยังไงผมก็อยากจะรู้ตรงนี้เดี๋ยว
คือเราก็อยากทำอะไรให้เกิดประโยชน์ทั้งนั้น
ถูกเดี๋ยวผมจะเชิญเอ็กกับเชิญจิมมี่มาด้วยเพราะจิมมี่เคยโทรคุยกับผมหนหนึ่ง
ได้ครับครับ
ก็โทรมาขอโทษผมอะ
<laughs> ครับผมอันนี้ต่อกับเรื่องนะเรื่องราวที่ว่าโครงสร้างที่ว่าจะทำ เป็นให้พี่น้องได้มีโอกาสเป็นเจ้าของฟาร์ม
ครับผม
โกเซมนะฮะที่
คือให้โอกาสทุกคนเป็นเจ้าของทั้งหมดมาสร้าง เรื่องราวของตัวเองผ่านโกเซมฟาร์มได้เลยแล้วสามารถขายแล้วอนาคต ถ้าไม่อยากเอาไปเพาะขายอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเดียวก็ได้
อืม คนนี้จะเริ่มสักเมื่อไหร่ครับ
ประมาณ2 เดือนฟาร์มเสร็จ
อืม
เดือนนี้เดือนกรกฎาสิงหากันยา ปลายเริ่มน่าจะเริ่มมาฟาร์มได้ประมาณเดือนตุลาก็โควิดซาพอดี
ตุลา ครับผมโควิดด้วยซาด้วย
ไม่โควิดมันซาลงไงซาลงซาลง
<laughs> น้อยลงนะครับผมแผ่วลงแผ่วลงก็
แผ่วลงแผ่วลง
<coughs> พี่ขึ้นอยู่กับพี่น้องร่วมแรงร่วมใจกันนะ
ครับผม
อันนี้ครับก็คือ โครงการดีๆผมว่าเดี๋ยวก็จะมีผุดมาให้เรื่อยๆเชื่อได้ครับเพราะว่า
ครับ ครับ ทุกโครงการนะครับเพื่อคนแจ้งบล็อกเลยครับยิ่งแจ้งบล็อกผมยิ่งมี วิสัยทัศน์ฟ้างไกลขึ้นยิ่งมีความคิดที่จะทำเพื่อคนอื่นเยอะขึ้น ยิ่งมีแนวคิดที่จะ ทำให้คนส่วนมากมีรายได้จากโกเซมฟาร์มเพิ่มมากขึ้น
ท่านสสครับรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงชอบบล็อกท่านสส
ไม่รู้ครับ
นั่นนะฮะที่เราทำวันนี้นะฮะก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าท่านบล็อกเพราะอะไรใช่ไหมฮะ
ฮะ ก็ผมก็ไม่รู้มันบล็อกเพราะอะไรแต่ว่ามันเป็นแรงกระตุ้นให้ผมคึกคัก ผมชอบยิ่งบล็อกผมยิ่งมีอะไรขึ้นมาใหม่ๆให้ปวดใจเล่น
<laughs> ให้ปวดใจคนบล็อกนะ <laughs>
ให้คนบล็อกปวดใจเล่น หรือว่าคนบล็อกอาจจะสนุกกับผมก็ได้
เอายิ่งทำยิ่งบล็อก
ก็ยิ่งบล็อกผมก็ยิ่งทำ
ยังไงก็ไปบล็อกกับท่านสสคนเดียวนะครับผม
มาบล็อกผมคนเดียวเลยพี่น้อยอย่าไปบล็อกพี่น้อย
เอาแล้วครับ
อย่าไปบล็อกคนทำมาหากิน เขาเดือดร้อนเขาต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไอ้ผมไม่เดือดร้อนหรอกผมมีอาชีพอื่นอีก นะครับผมมีอาชีพอื่นมาบล็อกผมนี่
คุณทำร้ายเขาก็สักวันมันก็คุณจะโดนทำร้ายเองแหละ
มัน คุณก็ปวดหัวเองแหละ
อย่างแรกก็คือจิตใจคุณเองแหละ
มานี่มาบล็อกผมนี่
<laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างก็คืนกลับสู่พวกเราทั้งนั้นแหละเนี่ย
ก็คืนกลับสู่สังคม
ก็มาร่วมแรงร่วมใจครับวันนี้ขอขอบคุณเรื่องราวดีๆนะฮะจากท่านสสเซมแห่งโกเซมฟาร์มครับผม
ครับผม ครับผมสวัสดีครับพี่น้อยสวัสดีครับ